สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม เอ เอ็น อาร์ เจ็ดสองหนึ่งศูนย์ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการโจมตีด้วยมือเปล่านะครับผมเป็นการโจมตีของสติ๊กแมนนะนะ คือมี มีเอ่อคนคอมเมนต์มาก็เยอะอยู่นะครับให้สอน ใช้พวกแบบคอมโบต่อสู้พวกเทคนิคการเตะต่อยอย่างเงี้ยนะวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับผม ขั้นแรกนะครับให้เตรียมการแบบนี้ก่อนเลยนะครับอ่ะผมก็เตรียมเอ่อสติ๊กแมนมาสองตัวนะครับผมฝั่งซ้ายจะเป็น ตัวที่ต้องโจมตีนะฝั่งขวาก็จะกระสอบทรายนะครับผม เราจะเอาท่าแบบไหนดีนะเอาเป็นคอมโบเลยไหมเออเป็นคอมโบเลยน้องๆอยากเห็นคอมโบอ่า อาจจะเป็นแบบคอมโบของซันจิก็ได้อ่ะผมจะไม่ใช้มือต่อยศัตรูเลยผมจะใช้แค่เท้านะครับผม อ่าผมจะตั้งท่าให้เป็นแบบนี้เอาไม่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 มันจะชิลเกินไปเออแบบนี้นะครับผม กดสักห้าแล้วกันอ่ะนี่ก็เป็นคอมโบการเตะนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสอนพื้นฐานไหม ไม่ไม่สอนคอมโบไปเลย อ่าผมจะทำแบบเป็นคอมโบเตะให้มันมาถึงมุมนี้เลยละกันนะเราเอาไป ใกล้ฝั่งนั้นเลยดีกว่า ชืบโอเค อ่าประมาณนี้กดสักห้าแล้วกัน ขั้นแรกนะครับผมผมจะทำเป็นคอมโบเตะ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 รัวๆไปถึงฝั่งขวาเลยนะ ก็ ก้มนะครับผมก้มลงมามือให้มันเป็นแบบท่าอะไรชึบเดี๋ยวนะ ชึบปึ๊บชึบโอเคประมาณนี้ได้อยู่ คราวนี้ก็ยกขาให้มันทำแบบนี้อ่านี่คือเตรียมเตะนะครับผม กดลงแล้วก็ม้วนขาขึ้นแบบนี้ขานี้ย่อลง ทำมือให้เป็นเหมือนตั้งการ์ดต่อยมวยครับมันจะเออนี่แหละเออสวยสวยสวยแล้วก็ เหวี่ยงเท้าเหนือหัวแบบนี้ตัวนี้ก็ ดึงกลับ ส่วน ตัวนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรกับมันนะเออประมาณนี้ก็สวยเลยนะไอ้ตัวนี้เอาไว้ข้างบนสุดๆโอเค คราวนี้ก็ เตะลงแบบนี้ไอ้ตัวนี้ก็ ไอ้ตัวที่โดนเตะนะครับผมไม่ไม่ต้องทำอะไรมากนะแบบ ไม่ต้องปิวเหมือนเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมันไม่เป็นคอมโบนะเดี๋ยวมันเป็นแบบช็อตเดียวนะ แล้วก็เอื้อน้อยนิดเดียวเองอ่ะนิดนึงนิดนึงแล้วก็แบบเอื้อนิดนึง เออ แล้วทำไมท่าแปลกๆ <laughs> แล้วก็ดึงขากลับแบบนี้นะครับ เออนี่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 จึ๊กจึ๊ก <laughs> สวย แล้วก็ เอ่อดึงให้มันให้เท้าข้างเนี้ยนะครับข้างเนี้ยให้มันลงมาเป็นปกติก็ฟึบชึบชึบแบบนี้ ตั้งการ์ดอ่าตัวนี้ก็ปิวออกสักนิดนึง เอื้อเอาสลับเท้าไหมเออสลับสลับสลับอืมเหมือนแบบเดินเดินออกนิดนึงละกันอ่า คราวนี้ทำอะไรต่อ เออ ก็แบบนี้ เอาเข่าแล้วกัน กดลงมาหนึ่งทีนะครับ อันนี้ก็ถอยอีกสักนิดนึง เออ ให้มันมีระยะ <laughs> มีระยะ ให้มันมีระยะการออกอาวุธนะครับผม เออ อันนี้จะเป็นเข่านะ เข่าก็ตั้งท่าแบบนี้แล้วก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดลงแล้วก็ดึงเข่าขึ้นไปเลย ดึงแบบนี้ ขาก็สลับกันเหมือน เหมือนเอ่อเดินนั่นแหละนะครับ ก็ดึงแบบนี้ปุ๊บ มือนะครับ ให้เราดึงกลับถอยหลังแบบนี้ ก้มนิดนึง อ่า อุ้ย เท่ แล้วก็ ปิว ไอ้ตัวนี้ดึงแบบ <laughs> ดึงมือมัน ตัวนี้จะปิวเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเข่ามันน่าจะแรง ปึ๊ก อ่า แล้วเราก็ดึงไอ้ตัวนี้ถอยออกมา เราจะไม่ให้มันล้มนะ เดี๋ยวมันจะจบคอมโบไว แล้วก็เหมือนจุก เฮือจุก จุกท้อง จับท้อง เออ ไอ้ตัวนี้ก็ลงมาก่อน ลงมาฮึบแบบนี้ ตั้งท่า ตั้งท่า ตั้งท่าของเท่ๆ เสริมหล่อ รู้จักเสริมหล่อไหมท่าเสริมหล่อ แล้วทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอเค เราเข่าไปแล้ว ฟึบ คราวนี้เข่าอีกข้างไหม ถีบเหรอ เตะ เตะขึ้นฟ้าแล้วก็ถีบแล้วกัน แต่แบบ เออ คราวนี้ก็ดึงถอยหลัง ขาข้างนี้เหยียดตรงครับ เหยียดตรงยืนที่รอยเดิมแล้วก็ ทำท่าเหมือนจะเตะ เอ้ย เตะ เตะ ต้องเตะอย่างนี้ดิ เตะแล้ว จับด้วย จับ เออ แบบจับ ฟึบ หรือจะเอาเข่าแบบรัวๆดี เออ เอาเข่ารัวๆไหม ชึบ ฟึบ เออ เอาเข่าแล้วกัน <laughs> แล้วก็ ยกขาแบบนี้นะ อันตัวนี้จับดึงดันไปข้างหน้า อันนี้ก็เหมือนแบบโดนจับคอ มือจับคอ มือจับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว มือ มือมันรวนนี่หว่า มือมันรวน เดี๋ยวเดี๋ยว เออ จับเหมือนเดิมแหละ แล้วก็ เอื้อ แบบนี้ แล้วก็ดึงเข่าไปเหมือนเมื่อกี้นะครับ ดึงเข่าไปเหมือนเมื่อกี้ อ่า ตัวนี้ก็ดึงคืน จับคอ เอ่อ ดึงขาสองข้างไปข้างหน้า เออ แล้วก็โค้งตัวมัน จับทำมือแบบนี้ นี่ นี่เลย ท่านี้เลย โอเค สวย แล้วก็ ฮะ อะไร ทำไมมันไป อย่างนั้นวะ อ่า ประมาณนี้ ฟึบ เอ้ย สองมือไหม สองมือ เออ กอดคอตีเข่า กอดคอตีเข่า เออ กอดคอตีเข่า ชึบ ปึ๊บ หน้า แล้วก็ เดี๋ยว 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 เออ ชึบ อ่า สวย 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 แล้วก็จับมือมันแบบ นี้ เออ เดี๋ยว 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 เราต้องดึงมือเรากลับนี่หว่า ต้องดึงมือเรากลับแบบนี้ โอเค <laughs> เท่เท่เท่ ผมไม่เคยทำคอมโบแบบนี้นะ จริงๆ ผมชอบใช้อาวุธอะถ้าน้องๆดูคลิปผมเยอะก็จะเห็นผมใช้แต่อาวุธใช่ไหม ก็คือผมเตะต่อยแบบเนี้ยไม่เก่งนะ ฟุบ เราเอาอีกสัก รอบไหมเลย คัดลอกก็กัน แล้วก็เอาไปวาง <laughs> จึ๊บ จึ๊บ <laughs> สวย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 จึ๊บ จึ๊บสวยสวยสวยแล้วก็เอาแบบหลายๆรอบเลยหลายๆครั้งเลยแล้วขี้เกียจอันที่จริงขี้เกียจนะครับผม เรากี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> เยอะเกินไปไหมจับ โป๊ะไอ้หนึ่ง โป๊ะเดี๋ยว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  เออได้อยู่มันได้อยู่มันได้อยู่เว้ย อ่าคราวนี้ก็ปิวไหมปิวปึ๊บแล้วก็ปิวเอื้อไป อ่าแล้วก็จับมือไว้ไหมจับมือไว้เออจับมือไว้ อันนี้ก็ดันดันขึ้นลอยลอยขึ้นเหมือนกันชื่อ เฮือ ก้มหน้าก้มเยอะๆจะไม่ให้เธอไปไหนประมาณนี้จับมือไว้อ่าจับมือ ปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างนี้มันไม่จับอ่ะอ้าวเป็นตัวเล็กทำไมจะเป็นแอนท์แมนหรือไงวะ จับมือโอเค โดนเข่าไปแล้วฟืบ ทำไงต่อ เดี๋ยวแค่ฟันหางใช่ ต้องมีท่านี้แล้วก็เหวี่ยงมือมันลง มันใช่จระเข้ฟาดหางไหมวะคือภาพในจินตนาการผมมันคล้ายๆจระเข้ฟาดหางกันนะ คือม้วนตัวหรือเปล่าเขาเรียกม้วนตัวปะม้วนตัวเตะอึ๊บนี่ คือเราฟาดมันลงท่าไหนวะฟึบอ๋อมันจะลงท่านี้ เออ อ๋อโอ้โหตูดแอนยึดเข้แล้วก็ดึงขามันขึ้น ฟึบฟึบอ่า <laughs> เหมือนสะบัดผ้าเลยเค แม่ง เหมือนสะบัดผ้าเลยปุ๊บ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเราต้องเหวี่ยงให้ขามันไปกว่านี้เว้ยเราต้องเหวี่ยงให้ขามันเออประมาณเนี้ยชึบ ให้ขามันไม่ไปไปไม่เยอะเราต้องต้องให้ขามันไปเยอะๆชึบ ชึบมา แล้วก็ อืมแล้วก็ยังไง <laughs> แล้วก็ยังไงต่อถ้าเป็นท่านี้แหละโอ้ยอยากแล้วอยากแล้วว่ามันนอนใช่ไหมเราต้องให้มันยืนเว้ย งั้นเราเอาให้มันกระแทกแล้วก็กระเด้งขึ้นมายืนเออไอตัวนี้ก็ไปหมุนรอบนกลางอากาศเออความคิดดีด้วยว่ะ ก็ฟาดลงโป๊ะแบบนี้มือดึงขึ้นอ่าแบบนี้ กระเด้งขึ้นมายืน <laughs> แม่โคตรแหกกฎฟิสิกส์เลยแล้วก็ไอตัวนี้ก็หมุนเลยนะครับผมมือก็ประมาณนี้ หมุน ชิวอยู่ดีๆก็หมุน <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอากระโดดดีกว่ากระโดดอยู่ดีๆก็หมุนมันจะแบบจะแหกกฎฟิสิกส์เกินไปนะครับผมแค่สะบัดสะบัดคนเป็นผ้ามันก็เกินเกินไปแล้วนะ จับแบบนี้โอเค เบี่ยงมือประมาณนี้ เอ๊ะผมว่ายังไงมันถ้าจะถึงนู่นมันคลิปยาวแน่ๆผมว่า ผมว่าผม พักไว้ก่อนดีไหม ไม่ไม่อ่ะแล้วก็โดดขึ้นไป ดึงขาขึ้นแบบนี้โอ้โห เท่เหมือนมันเท่โอ้โห นี่มันแบบ ใครดู Man of Steel มาแบบบินขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ <laughs> ชิว <laughs> ท่าเหี้ยอะไรเนี่ยเออไอตัวนี้ก็หมอบไปเลยแล้วกันขี้เกียจกระเด้งขี้เกียจทำละ เกียจทำละจะไปนอนแล้วมันตีไหนแล้วเนี่ยมันตีสองตีสามแล้ว ก็ยังไม่ได้นอนครับเล่นเกมเพลินไปหน่อยอ่ะ ก็กระเด้งแบบนี้แล้วก็ม้วนตัวลงมา เหยียบเออม้วนตัวลงมาเหยียบฟีดขึ้นไป โอ้โหท่าเฟี้ยวจังวะแล้วก็ม้วนตัวอย่างนี้ อืมอ่ะหมุนหน้าแล้วกันฟีด โอ้โหโอ้โหท่าเย้เก้ท่าเหี้ยอะไรเนี่ย เออเอาเอาเอาโดดเหยียบปกติเลยดีกว่าโดดเหยียบดีกว่า ฟีบขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เออกูขี้เกียจพูดง่ายๆกูขี้เกียจนะครับผมวันไหนไม่ขี้เกียจก็จะคลิปก็จะออกมาดูดีหน่อยแต่วันนี้ขี้เกียจแล้วนะครับง่วงแล้ว เหยียบโป๊ะลงไปโอ้โห แล้วก็ให้แบบตัวมันอ่าตัวมันเหมือนแบบสะเทือนขึ้นมานิดนึง อึ๊บมือก็ อ่าแบบนี้ <laughs> โอ้โห คราวนี้เราก็เอาตัวเนี้ยยืนลงมาบีบีเท่ๆเลยยืนลงมาแบบนี้ เหยียบไว้เหยียบไว้ อ่ามือก็ค่อยลงมา เราจะแบบ กึ่งกึ่งมือมันไว้อ่ะไม่ไม่ให้มือมันไปแนบลำตัวเดี๋ยวมันเหมือนแบบ เหมือน เออเหมือนอะไรก็ช่างมันไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็ดึงตัวที่โดนเหยียบลงนะครับ ให้มันแนบกับพื้นเหมือนเดิมนะ ชิบ อึ๊บนี่ สุดยอดอ่าสวยกดไปสักสามสิบ สี่สิบเลยแล้วกัน ก็ดูดีอะนะ ก็นะครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง เอ เอ็น อาร์ เจ็ดสองหนึ่งศูนย์ ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากไปกดติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับทำ อ่า แล้วก็อย่าลืมฝากไปกดไลค์ช่องใหม่ด้วยนะครับผม e n e r y นะครับ e n e r y ที วี นะ ไม่รู้จะตั้งชื่อว่ายังไงนะครับ ก็เลยตั้งชื่อว่า e n e r y ที วี นะครับ เป็นช่องใหม่นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะลงอะไรนะ ก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับ ลิ้งค์ช่องอยู่ใต้คลิปนะครับผม ก็แค่นี้แหละเนาะ บ๊ายบาย